ก่อนที่จะไปเริ่มต้นทำกันนะคะ ปุ้มฝากทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าปุ้มเนี่ยจะได้มีกำลังใจในการแจกสูตร แล้วก็มาสอนเมนูขนมแบบที่ทุกคนนะคะอยากจะทำแล้วก็เอาไปหารายได้ได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับเชฟหมอปุ้ม Bakery Online Clinic วันนี้นะคะ ปุ้มจะพาทุกคนนะมาทำเมนูที่หลายคนอยากทำกันมากๆ นี่ให้ดูแบบใกล้ๆเลยนะคะ นี่คือเมนูที่มีชื่อว่าซอฟท์คุกกี้ช็อกโกแลตค่ะ เมนูที่แบบมีชื่อที่หลายคนรู้จักใช่ไหม แต่ว่าหลายคนทำออกมาแล้วเนี่ยมีปัญหาบ้างตรงที่ว่ามันไม่นุ่มบ้าง หรือว่าบางทีเนี่ยทำออกมาแล้วแผ่บานจนเกินไป วันนี้นะคะปุ้มจะพาทุกคนมาทำเมนูนี้เลย นี่คือซอฟท์คุกกี้ช็อกโกแลตลาวา ปุ้มจะมาแนะนำวัตถุดิบที่เราใช้ในการทำซอฟท์คุกกี้ช็อกโกแลตวันนี้นะคะ ปุ้มจะบอกทุกเทคนิคเลย แล้วก็ที่สำคัญนะ คือตอนนั้นปุ้มเคยทำขายด้วยจริงๆสำหรับซอฟท์คุกกี้แบบนี้นะคะ ตอนนั้นก็คือทำขายด้วยนะคะ แล้วก็ขายดีมาก คือแบบเนี่ย ไส้ช็อกโกแลตอยู่ด้านในนะคะ เนื้อคุกกี้เป็นเนื้อคุกกี้แบบ soft นะ เป็นแบบนุ่มๆนะคะ เป็นแบบนุ่มๆ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาแนะนำวัตถุดิบก่อนนะคะ เราจะมาแนะนำวัตถุดิบกันก่อน โดยการที่ทุกคนเตรียมวัตถุดิบง่ายมาก มีแค่ประมาณ 9 อย่าง อันดับแรกเลย ปุ้มจะใช้เป็นเนยนะ เนยจืด ใช้เป็นเนยจืด เป็นเนยนิ่มนะคะ ใช้เป็นเนยนิ่มเอาออกจากตู้เย็นมาพักไว้สักประมาณ 30 นาทีนะคะ มี 2 กรณีแล้วแต่พี่สามารถเอาเนยจืดที่เป็นเนยนิ่ม หรือพี่จะนำเอาเนยเนี้ยไปทำเป็น brown butter brown butter คือการเอาเนยนี้ไปละลายนะคะ ละลายคือตั้งบนหม้อจนตัวเนยเนี่ยเขาละลายแล้วก็มีการตกตะกอนเป็นแบบ สีน้ำตาลเป็นเหมือนนมเขาแบบมีการไหม้ตกตะกอนเล็กน้อย แบบนั้นเราจะเรียกว่าเป็น brown butter ถ้าแบบนั้นก็จะทำให้เนื้อคุกกี้เนี่ยเขาแผ่บานอีกนิดนึงพอใช้เนยละลาย แต่วันนี้ปุ้มจะสอนในฐานะสูตรที่สามารถทำได้ง่าย เราจะใช้เป็นเนยจืดนิ่มนะคะ แต่เย็นอยู่ เอานิ่มแต่เย็นนะ เนยเราจะใช้เนยจืดยี่ห้อใดก็ได้ 120 กรัม 1 สูตรนี้ทำได้ 10-12 ชิ้น 1 สูตรนี้ทำได้ 10-12 ชิ้นอยู่ที่ว่าเราตักขนาดน้ำหนักคุกกี้เท่าไหร่ ถัดมาน้ำตาลทรายแดงและน้ำตาลทรายขาว นี่คือเทคนิคเลย สูตรนี้ซอฟท์คุกกี้ตัวนี้นะคะ เราใช้น้ำตาลทรายแดงและน้ำตาลทรายขาวเข้าด้วยกัน โดยใช้น้ำตาลทรายแดงมากกว่า ใช้น้ำตาลทรายแดง 100 กรัม น้ำตาลทรายขาว 50 กรัมนะคะ ใช้ทรายแดง 100 กรัม ทรายขาว 50 กรัม แล้วตรงมุมนี้นะคะ มุมขาวๆตรงเนี้ย ปุ้มเติมเกลือลงไปแล้ว 1/4 ช้อนชา ถัดมานะคะ ปุ้มจะเติมไข่ เราจะใช้ไข่เบอร์ 2 นะคะ เราจะใช้ไข่เบอร์ 2 จำนวน 1 ฟอง เติมกลิ่นวานิลาลงไปด้วยในไข่แล้วนะคะ อยู่ที่1/2 ช้อนชา ตัวนี้เราใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ 200 กรัมนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ 200 กรัม ใช้ยี่ห้อใดก็ได้ และในนี้ปุ้มใส่เบกกิ้งโซดาลงไปแล้วนะคะ 1/2 ช้อนชา ใส่ลงไปในแป้งเลย ย้ำว่าใช้เบกกิ้งโซดาด้วยนะ 1/2 ช้อนชานะคะ ถัดมาพระเอกของเราหรือนางเอกของเรานะคะ พลาดไม่ได้เลย นั่นคือช็อกโกแลตแท้ 58% ของเชฟหมอปุ้มเองนะคะ ใครที่เคยสั่งไปนำมาใช้ในการทำวันนี้ได้เลย ถ้าทุกคนได้ไปใช่ไหม ทุกคนจะได้ไปในลักษณะของความเป็น stick แบบนี้เนาะ เป็นช็อกโกแลตแท่งใช่ไหม ช็อกโกแลตเชฟหมอปุ้มเนี่ยจะเป็นช็อกโกแลตแท่งนะคะ เป็น stick เขาเรียกว่าเป็น stick แบบนี้ 58% ตัวนี้นะคะเป็นช็อกโกแลต stick 58% เป็นช็อกโกแลตแท้นะคะ ซึ่งปุ้มสั่งผลิตเอง ปุ้มจะนำมาหั่น หรือใครจะใช้เป็นช็อกโกแลตเม็ดกระดุมแบบไหนที่มีก็ได้นะคะ แนะนำให้นำมาหั่น เขาเรียกว่าทำเป็น choc chunk นะคะ คือการหั่นช็อกโกแลตเนี่ยแหละ เป็นแบบก้อนๆ ไม่ต้องมีเขาเรียกอะไร ไม่ต้องมีรูปร่างที่แบบรูปร่าง pattern อะจะเป็นหั่นแบบไหนก็ได้ ให้เขาเป็นช็อกโกแลตแบบนี้ค่ะ ช็อกโกแลต chunk นะคะ เขาเรียกช็อกโกแลต chunk แบบนี้เลย โดยการที่เรานำช็อกโกแลตมา 150 กรัม ใครจะใช้ 100 กรัมก็ได้นะคะ ถ้าอยากเติมแน่นๆ ให้ใช้ประมาณ 150 กรัม ใช้ได้ตั้งแต่ 100 ถึง 150 กรัมได้เลยนะคะ ในสูตรนี้ เริ่มต้นเลยนะทุกคน สิ่งที่ต้องมีนะคะ ในการทำคุกกี้เลย ปุ้มแนะนำว่าควรมีเครื่องตี ควรมีเครื่องตี ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่แบบว่า เครื่องตีตั้งโต๊ะใช้ได้ไหม ใช้ได้นะ คือถ้าเกิดใครจะใช้เป็นเครื่องตีตั้งโต๊ะก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน ให้ใช้เป็นหัวตีใบไม้ ถ้าใครใช้เครื่องตีตั้งโต๊ะแบบนี้ ใช้เป็นหัวตีใบไม้นะคะ แต่วันนี้ปุ้มใช้เป็นเครื่องตีแบบมือถือ เริ่มต้นเลย อันดับแรกนะคะ ให้ทุกคนใช้เนยจืดเนี้ยแหละ เนยจืดที่เอาออกจากตู้เย็นมาวางสัก 30 นาทีละ มันจะได้ลักษณะที่เป็นเนยนิ่ม แต่เย็นอยู่นะคะ ไม่ได้เป็นเนยละลาย แต่ถ้าใครจะใช้เนยละลายก็ได้เช่นเดียวกันนะ แต่การทำคุกกี้ มันจะต้องเขาเรียกเอาเนยละลายไปต้มแบบจนแบบมันเกิดเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็น นมอ่ะ เหมือนเป็นนมตกตะกอนจนไหม้แบบนั้นเขาจะเรียก brown butter พอเราได้แบบนี้นะคะ ให้เราตีเนย เป็นลักษณะ creamy แค่นี้พอ คือถ้าเป็นเนยนิ่มแต่เย็นเนี่ย ตีแป๊บเดียวก็ creamy แล้วนะคะ เพราะว่าเนยเขาไม่ได้แข็ง creamy แบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องตีนาน เพราะว่าเราไม่ได้จะอัดอากาศเยอะนะคะ ถัดมาเราจะใส่ นี่เลยน้ำตาลทรายแดง 100 กรัม กับน้ำตาลทรายขาว 50 กรัมนะคะ แนะนำใช้น้ำตาลทรายเบเกอรี่ก็ได้ แล้วก็เกลืออยู่มุมตรงนู้น 1/4 ช้อนชาอยู่ตรงนี้นะคะ เกลือ 1 หยิบมือหรือ 1/4 ช้อนชา ใส่ลงไปหมดเลย จากนั้นเราตีเนยนะคะ กับตัวน้ำตาลเนี่ย ให้ส่วนผสมทุกอย่างเขาเข้ากันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครขยัน ปุ้มแนะนำว่าพี่ก็ล่อนน้ำตาลทรายแดงลงไปได้นะ แต่ ถ้าขี้เกียจล่อนก็ต้องตีให้เขาเข้ากันนะคะ นี่ค่ะ ตีเนยกับน้ำตาลทรายแดงแล้วก็น้ำตาลทรายขาวให้เข้ากันเลย พอเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเนี่ย ให้พี่ๆนะคะ ใส่ส่วนผสมถัดมาเนี่ยค่ะ ตีจนน้ำตาลกับเนยเป็นแบบนี้เลยเนาะ เราจะใส่ส่วนผสมถัดมานะคะ นี่ค่ะ ปุ้มจะใส่ส่วนของไข่เบอร์ 2 จำนวน 1 ฟองพร้อมกลิ่นวานิลา ตีคนผสมให้เข้ากันเลย ใช้ความเร็วเบอร์ 1 เราจะใช้ความเร็วเบอร์ 1 ได้เลยนะคะ ใช้ความเร็วเบอร์ 1 ได้เลยนะ พอเราได้แบบนี้แล้ว อันนี้คือใส่ไข่ลงไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะคะ พอเราตีไข่กับเนยและน้ำตาลได้แล้วแบบนี้นะคะ เราจะใส่ส่วนผสมต่อมาคือ แป้งค่ะ เราจะใส่แป้ง โดยที่แป้งในนี้จะมีเบกกิ้งโซดาอยู่ด้วยนะคะ 1/2 ช้อนชาเบกกิ้งโซดานะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ 200 กรัมนะคะ แบ่งใส่ทีละครึ่ง ปุ้มแนะนำว่าใส่ทีละครึ่งนะคะ ใส่ทีละครึ่งแล้วคนเลยค่ะ ใช้ความเร็วเบอร์ 1 นะ ใช้ความเร็วเบอร์ 1 นะคะ แบ่งใส่ทีละครึ่งได้เลย นี่ทีนี้เราใส่แป้งลงไปทั้งหมดเลยสูตรนี้ไม่ใส่ผงฟูใช่แล้วสูตรนี้เราใช้เป็นเบกกิ้งโซดาค่ะพี่สูตรนี้เราใช้เป็นเบกกิ้งโซดาก็คือไม่ได้ใส่ผงฟูเลยนะคะไม่ได้ใส่ผงฟูเลย ใช้เบกกิ้งแทนเพราะว่าในสูตรนี้เนี่ยเรามีช็อกโกแลตนะคะพอเรามีช็อกโกแลตเนี่ยปุ้มแนะนำว่าเราควรที่จะใส่เป็นเบกกิ้งโซดา นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะเราจะได้เป็นตัวเนื้อคุกกี้แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะปาดอ่างผสมก่อนนะคะเราจะได้ตัวเนื้อของคุกกี้แต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะเพราะเราจะต้องมีการใส่ นี่ ช็อกโกแลต 58% นะคะซึ่งช็อกโกแลต 58% นี้เป็นช็อกโกแลต chunk ช็อกโกแลต chunk ตัวนี้มาจากไหนนะคะคือมาจากช็อกโกแลตแท่งช็อกโกแลต stick ของปุ้มเนี่ยแหละนะคะถามว่าทำไมเป็นของปุ้มล่ะ เพราะว่าพี่ไม่เห็นแบบนี้เขาขายทั่วไปนะคะนี่คือช็อกโกแลต 58% ในรูปแท่งนะคะซึ่งปุ้มเนี่ยสั่งผลิตมาเพราะว่าบอกเลยว่าได้ราคาดีแล้วก็คุณภาพดีมากๆเดี๋ยวเราจะใส่ช็อกโกแลต chunk ตัวนี้นะคะช็อก 58% ถ้าใครชอบแบบเข้มข้นแบบไม่ขมมากนะคะปุ้มแนะนำว่า 58 เนี่ยกำลังดีแต่ถ้าอยากขมกว่านี้อีกก็คือจะเป็นพวก 70% แต่ตอนนี้ปุ้มจะมีแต่ 58% นะเราจะใส่ลงไปในนี้นะคะอาจจะเหลือไว้สักเล็กน้อยเอาไว้แต่งหน้า สักเล็กน้อยนะคะใส่ได้ตั้งแต่100 กรัมถึง150 กรัมได้เลยช็อกโกแลต ใส่แบบจึ้งเลยนะอันเนี้ย นี่ ให้ทุกอนูของคุณเป็นช็อกโกแลต นี่มาแล้วนะคะได้แล้วเราใส่ช็อกโกแลตแล้วนี่ค่ะเราใส่ตัวช็อกโกแลตลงไปแล้วนะในตัวซอฟท์คุกกี้นะคะมันจะเป็นช็อกโกแลตที่แบบ หั่นแท่งอยู่ข้างในนะเดี๋ยวเราจะนำมาปั้นกันปุ้มบอกเลยว่าวันนี้ปุ้มบอกละเอียดทุกเทคนิคทุกขั้นตอนเพราะปุ้มเคยทำเมนูนี้ขายมาแล้วนะคะทีนี้นะเราจะได้แล้วสำหรับซอฟท์คุกกี้นะแต่ เรานะคะจะนำไปเซตตัวในตู้เย็นก่อนปั้นเพราะว่ามันจะปั้นได้ง่ายกว่าปุ้มแนะนำให้แช่ช่องฟรีซไปเลยก็ได้ประมาณสัก15นาทีแล้วค่อยเอามาปั้นมันจะปั้นได้ง่ายกว่านะคะเดี๋ยวเราจะนำมาปั้นกันนะแนะนำว่าให้แช่ช่องฟรีซเลยก็ได้ถ้าเรารีบนะคะประมาณสัก15นาทีได้ค่ะนะคะซึ่งอย่าลืมเราจะเก็บตัวช็อกโกแลตนี้ไว้ตกแต่งข้างหน้าด้วยนะเล็กน้อยนะคะเราจะแรปหน้าแบบนี้ด้วยนะคะแล้วนำไปแช่ตู้เย็นช่องฟรีซเลยเพื่อความรวดเร็วพอเราได้ตัวคุกกี้ที่เรานำไปแช่ช่องฟรีซไว้15นาทีนะคะ เมื่อสักครู่เนาะ เราจะนำมาปั้น เราจะนำมาปั้นนะคะ โดยที่เวลาที่เราปั้นนะคะ ปุ้มแนะนำว่าให้ใช้การปั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณลูกละ 45 กรัมถึง 50 กรัม แต่จริงๆก็แล้วแต่ว่าพี่ๆต้องการจะ ขนาดลูกเท่าไหร่นะคะ ให้ปั้นแล้วเก็บใส่สต็อกอย่าเพิ่งอบนะ เพราะว่าตัวคุกกี้ซอฟท์คุกกี้อะค่ะ จำเป็นที่จะต้อง แช่เย็นแช่ฟรีซไว้ประมาณ 1 คืน หรือถ้ารีบสุดๆก็ 3 ชั่วโมงนะคะ มันถึงจะเซ็ตตัวได้ดี เวลาจะทำสต็อกนะคะ เราจะปั้นเอาไว้เลย เป็นก้อนกลมแบบเนี้ย ประมาณ 45 หรือ 50 กรัมก็ได้นะคะ ปั้นเป็นก้อนแบบนี้ ให้นำไปแช่ฟรีซก่อน 15 นาทีจะปั้นง่ายนะคะ แล้วให้เราหา กล่องมาใส่สต็อกแบบนี้ ปุ้มขอนำ คุกกี้เนี่ยที่ปุ้มอันนี้คือปุ้มเนี่ยแช่ฟรีซไปแล้วนะ ทุกคนจะเห็นว่า แข็งเลยนะคะ ตอนนี้คือคุกกี้ที่แช่ฟรีซมาแล้ว 1 คืน พอปุ้มจะเตรียมอบนะคะ ปุ้มแนะนำว่าพี่ๆสามารถที่จะเติมแบบเพิ่มความสวยงามของเขาได้นะ โดยการแบบ ใส่ช็อกโกแลตเข้าไป จริงๆให้ใส่ตอนที่ปั้นนะ พอดีลืมใส่ <laughs> นะคะ จริงๆให้ใส่ตอนที่ปั้น แต่ถ้าลืมใส่ <laughs> ใส่ทีหลังก็ได้นะคะ เดี๋ยวปุ้มจะอบให้ดูเลยสำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวปุ้มจะอบเลย ตัวนี้คือสต็อกที่ปุ้มแช่ฟรีซมาแล้ว 1 คืนนะคะ แช่ฟรีซมาแล้ว 1 คืน ก็คือปั้นเป็นลูก 45 กรัม แล้วแช่ฟรีซไว้ แช่ฟรีซไว้มาแล้ว 1 คืน เราก็จะนำมาวางแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวปุ้มจะวางให้หมดเดี๋ยวปุ้มจะวางให้หมดนะ เพิ่มความสวยปุ้มอย่างที่บอกเนาะ ให้เหลือช็อกโกแลตมาเติมความน่ากินข้างบนด้วย เพราะว่าบางทีเนี่ยตัวช็อกโกแลตเนี่ยมันไปอยู่ข้างในไง มันจะไม่ค่อยสวย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากทำขายอ่ะ ให้เติม แบบแปะๆเข้าไปโดยรอบให้นิดนึง แล้วเวลาออกมานะคะ เขาจะเยิ้มๆอยู่ด้านบน ทีนี้นี่เราได้แบบนี้ละ เราจะนำมาวางเรียงแบบนี้เลย อันนี้คือต้องแช่ฟรีซก่อนนะพี่ๆ แช่ฟรีซกี่นาที 1 คืน แช่ฟรีซก่อน 1 คืน แล้วนำมาวางนะคะ เดี๋ยวเขาจะได้รูป ได้ทรงแบบนี้เลย ก็คือมันจะไม่บาน มันจะแผ่ออกมากำลังดีอะ คือเพราะว่าพี่เคยทำมาทุกหนทางแล้วนะคะ บางคน <laughs> เนยละลายจัดอากาศร้อนบานติดกันทั้งถาดก็มีนะคะ ตัวนี้จะเป็นช็อกโกแลตคุกกี้ซอฟท์คุกกี้ที่เราตักก้อนละ 45 กรัมนะคะ แล้วนำมาปั้นเอาไว้แช่เย็นข้ามคืนช่องฟรีซ 1 คืน เป็นอย่างน้อยนะ ดีที่สุดมันจะทำให้คุกกี้เราอร่อยสุดนะคะ ถ้ารีบสุดๆ 6 ชั่วโมงก็ยังดี แต่ต้องฟรีซนะ ย้ำฟรีซนะ ย้ำฟรีซ ต้องฟรีซเพราะว่าเคยแช่เย็นแล้ว โอ้เราเคยสอนด้วย แช่เย็นแล้วเนี่ย ยังไม่เซ็ตดี ต้องฟรีซเลยนะคะ ฟรีซเลย เท่านั้นนะ แช่ฟรีซนะ เดี๋ยวเรานำเข้าอบทั้งที่เป็นก้อนแบบลูกหินแบบนี้แหละนะคะ ก็คือแข็งๆแบบนี้เลย อบเลย ใช้ไฟเท่าไหร่ 180 องศา ไฟสูง 12 นาทีค่ะพี่ 180 องศา 12 นาที แล้วน่ากินมาก ซอฟท์คุกกี้แบบที่ไม่ต้องกลัวบานนะคะ คือหลายคนปุ้มไม่รู้ว่าพี่เคยประสบปัญหาแบบ บานไหม มันจะมีการทำแล้วแบบมีปัญหาว่า อุ๊ยคุกกี้มันแบบมันบาน มันแผ่เกินไปนะคะ เจอสูตรนี้เจอเทคนิคนี้ของปุ้มเข้าไป ไม่มีบานนะคะ ออกมาเรียบร้อยน่ากินมาก ดูยังไงคะว่าสุก เราจะเห็นว่าข้างล่าง เขาเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือเรียกว่าสุกแล้ว นะคะ น่ากินมาก คือมันจะได้เนื้อหน้าตาแบบ ย่นๆแบบกำลังดีอะนะคะ แล้วก็การอบที่จะดูว่าสีได้หรือยังเนี่ย ให้พี่ระวังนิดหนึ่ง การอบคุกกี้เนี่ย ถ้าเกิดในเตาเนาะ สีมันจะต้องเผื่อ เวลาเอาออกมานอกเตาแล้วผ่านเวลาไปอีกแป๊บหนึ่งสีเขาจะเข้มขึ้นนะคะ บางทีเราแบบ เฮ้ยสีจางไปสีขาวไป เดี๋ยวขอเพิ่มอีกนิดนึง เอาออกมาเข้มเลย แล้วพออบเสร็จมันจะเข้มขึ้นอีกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ต้องเผื่อให้มันแบบไม่เข้มเกิน เพราะว่าพอผ่านเวลาอยู่นอกอากาศนอกเตาอบแล้วมันจะเข้มอีก ถ้าเวลาเสิร์ฟแนะนำให้เอาไป อุ่น นะคะ นี่ น่ากินมากอะ หั่นไงให้สวยเนี่ย คือเนื้อเขานิ่มมาก คือ soft คุกกี้จริงๆอะคือ soft จริงๆนะ คือ soft คุกกี้จริงๆเนี่ย ให้ดู นี่ ฉ่ำ หนึบ หนึบฉ่ำนะคะ หวังว่าเมนูนี้เนี่ยจะเอาไปทำเผื่อทำแจกกันในช่วงปีใหม่ ใครที่แบบต้องหาของฝากเอาให้ที่ทำงาน ปุ้มเชื่อว่าเมนูนี้ทำง่ายจริงๆ แล้วก็ดูดีด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว